เพราะอะไร ทำไมจึงต้องเรียนบาลี เราเคยถามตัวเองกันบ้างหรือเปล่า เชื่อว่าหลายๆท่านในที่นี้มีคำตอบให้กับตัวเองอยู่แล้ว และก็เชื่อว่าอีกหลายๆท่านอาจจะเริ่มย้อนกลับไปถามตัวเองและค้นหาคำตอบ ไม่ใช่เพียงเพื่อเรียนไปตามๆกัน เพื่อจะได้เป็นมหากับเขาบ้าง เพื่อให้เจ้าอาวาสภูมิใจ หรือเพื่อเชิดหน้าชูตาวงตระกูล นั้นเป็นเพียงแค่ส่วนประกอบเท่านั้น ในสมัยพุทธกาลเมื่อประมาณ สองพันห้าร้อย กว่าปีมาแล้ว เมื่อครั้งที่เจ้าชายสิทธัตถะราชกุมารเสด็จออกผนวด และได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณตามลำดับนั้น เมื่อพระพุทธองค์ทรงพระมหากรุณาอย่างหาประมาณมิได้ ที่จะให้เราเวไนยสัตว์รู้ตาม จึงทรงตัดสินพระทัยที่จะแสดงธรรมโปรดเหล่าเวไนยสัตว์ทั้งหลาย พระองค์ทรงใช้ภาษาของชาวแคว้นมคธ ซึ่งเป็นแคว้นที่เจริญรุ่งเรืองมากในสมัยนั้น เป็นภาษาในการเผยแพร่พระพุทธศาสนา เมื่อเป็นเช่นนี้ ภาษามคธจึงได้รับเกียรติและได้รับการยกย่องว่าเป็นสัมพุทธโวหารภาษา ภาษาอันเป็นโวหารของพระพุทธเจ้า อริยโวหารภาษา ภาษาอันเป็นโวหารของพระอริยะ ยถาพุทธพรหมโวหารภาษา ภาษาที่บันทึกสภาวธรรม นอกจากนี้ยังมีคำเรียกเป็นเชิงยกย่องอีกคำหนึ่งคือ ปาริภาษา บาลีภาษา ซึ่งเป็นคำที่นักปราชญ์นิยมใช้กันมากในยุคต่อมา ดังนั้นคณะสงฆ์ไทยเราจึงได้จัดให้มีการเรียนการสอนภาษาบาลี เพื่อให้พระภิกษุและสามเณรมีความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และจะได้ใช้ความรู้และความเข้าใจในภาษาบาลีนั้น ไปเผยแพร่ประกาศศาสนาให้แก่ประชาชนชาวโลกเหล่าอื่น ที่สนใจใคร่จะรู้ ให้ได้เรียนรู้และเข้าใจในภาษาหลักธรรมที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอน จะได้ไม่เป็นไปเพื่อความเข้าใจผิด อันจะเป็นทางที่จะทำให้หลักธรรมคำสอนนั้นวิปริตผิดไป แต่การศึกษาภาษาบาลีในสมัยปัจจุบันนั้น ยังไม่ได้รับความนิยมจากพระภิกษุสามเณรเท่าที่ควร เพราะต่างก็ให้ความเห็นว่าภาษาบาลีนั้นเรียนยาก ต้องใช้ความอดทนและวิริยะอุตสาหะอย่างมากในการท่องบทสาธยายเนื้อหาตำรา และบางรูปก็ยังให้ความเห็นว่าเรียนภาษาบาลีทำไม เรียนไปก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร เป็นภาษาที่เขาไม่ได้ใช้แล้ว เหล่านี้เป็นต้น หรือบางครั้งในต่างจังหวัดมีพระภิกษุสามเณรอยากเรียนบาลีอยู่ แต่ก็ไม่มีที่เรียนหรือไม่มีครูอาจารย์ที่พอจะสอนได้ สาเหตุเหล่านี้ทำให้การศึกษาบาลีไม่ได้รับความนิยมแพร่หลาย ภาษาบาลีนั้นเปรียบเสมือนภาษาของพระพุทธเจ้าโดยตรง หากว่าเราเป็นพระภิกษุสามเณรไม่พากันเรียนบาลีแล้ว จะให้ใครมาเรียน และอย่าถามว่าเรียนบาลีไปทำไม ควรที่จะถามใจตัวเราเองดีกว่า ว่าเมื่อบวชเข้ามาแล้วทำไมไม่เรียนบาลี เรียนบาลีแล้วใช่ว่าจะไม่เกิดประโยชน์อันใด คนที่คิดว่าเรียนไปแล้วก็ไร้ค่า แบบนั้นเป็นคนที่มองโลกในทางลบ เป็นคนที่ไม่มีความคิดเอาเสียเลย เพราะแท้จริงแล้วการศึกษาทุกอย่างล้วนมีประโยชน์ทั้งแก่ผู้ศึกษาเองและแก่ผู้อื่น อยู่ที่เราจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์หรือเปล่า หากว่าไม่มีการเรียนการสอนภาษาบาลีแล้ว เมื่อเราไปเจอพระพุทธพจน์บทบาลีเข้า เราก็ไม่เข้าใจความหมาย ไม่เข้าใจข้ออรรถข้อธรรมนั้นๆ จะแปลอย่างไรได้ ก็เพราะว่าตนเองนั้นไม่ได้เรียนบาลี ดังนั้นเมื่อเรียนแล้วก็มีความรู้ความเข้าใจ ย่อมสามารถที่จะแปลความหมายและอธิบายขยายความ เพื่อให้เกิดความเข้าใจแก่ทั้งตนเองและผู้อื่นอีกด้วย เมื่อพระภิกษุสามเณรมีความฉลาดสามารถองอาจในพระปริยัติแล้ว การประกาศศาสนาก็ย่อมสามารถที่จะกระทำได้อย่างแกล้วกล้า ไม่เก้อเขิน และยังช่วยจรรโลงรักษาไว้ ซึ่งพระพุทธพจน์แก่อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาและปฏิบัติตาม